Okay, let's go.
หนึ่งสองเริ่ม เลขอะไรหมดเวลาแล้วไปต่อแถวไปต่อแถวเลยไปต่อ
10
10ไม่มีไป
4
ฮะ
4
4ไม่มีลูกไป
2
ฮะ
2
2ไม่มีไป
21
ฮะ
21
21ไม่มีไป
99
99ไม่มีลูกไปใครจะได้รางวัลใหญ่ครับฮะ
11 11 11
11ไม่มีไป
88
88 88ไม่มีลูกเกือบถูกแล้ว88อะ
4
54 54ไม่มีลูกไป
99
99 99ไม่มีเกือบถูกแล้วลูกไปเกือบถูกแล้วไป
100
100มีลูกโอ้อ้าวทายต่อมายืนตรงนี้นี่ทายต่อทายต่อตอบถูกทายต่อ
50
50 50ไม่มีไป
20
20ไม่มีลูกไป
3
3ไม่มีเลย
30
30ถูกรางวัลใหญ่เฮ้ยของแท้ว่ะของแท้ว่ะของแท้ว่ะตอบต่อตอบต่อถูกแล้วตอบต่ออ้าว 1ฮะ
40 40
40 40ไม่มีไป
89
89ไม่มีไปเกือบถูกแล้วลูกเกือบถูกแล้ว
90
ฮะ
90
90ไม่มีไป
87
87ไม่มีไปเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วเร็วเร็ว
86
80 86ไม่มีลูกเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว86อ่ะ
88
88ไม่มีลูกซ้ำหรือเปล่าพูดซ้ำหรือเปล่านะเข้าเฟรมด้วย
37
37 37ไม่มีลูกไป
84
84มีครับโอ้โหได้รางวัลอ้าวตอบถูกตอบถูกตอบต่อลูกตอบต่อได้
59
59ไม่มีลูกไปต่อแถว
75
เกือบถูกแล้วไม่มีไป เร็ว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 
74
74ไม่มีไป เร็วเร็ว3วิ
76
76ไม่มีเกือบถูกเลยเร็ว76เกือบถูกแล้ว
74
74เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วไปไป
75
75ไม่มีไป เร็วเร็วเร็ว
78
ฮะ
78
78ไม่มีลูกไป
95
50 55ฮะ
95
95 95มีเอาตอบถูกตอบต่อตอบถูกตอบต่อขยับเข้ามานี้ตอบถูกตอบต่อ ตอบได้อีกครั้งหนึ่ง
88
88ไม่มีไปลูกไปไป
77
ฮะ
77
77มี อ้าวตอบต่อตอบถูกตอบต่อลูก
59
59เกือบถูกไม่มีไป
62
62ไม่มีลูกเหลือรางวัลใหญ่อยู่รางวัลเดียวใครจะได้เอ้า
65
65ไม่มีไปเลยไม่เชียร์เลย เอาเร็ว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 
72
ฮะ
72
72บ่มีไป เร็วเร็ว
67
67บ่มีไป
79
79 79บ่มีไปบ่เชียร์เลย
60
60ไปเกือบแล้ว60เกือบแล้ว
56
ฮะ
56
56 56บ่มีไป
86
86บ่มีลูกไปเร็ว
61
61เกือบแล้วเกือบแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
63
63ไม่มีเลยไป
10
10ไม่มีลูก เอาเร็วเร็วเร็ว
62
ฮะ
2
62บ่มีไป อย่าบอกซ้ำนะจำนำนะ
59
ฮะ
59
59บ่มีเกือบถูกแล้วเร็ว59เกือบถูกแล้ว
58
ฮะ
58
58บ่มีไป
45
45บ่มีไปรางวัลไงอ่ะรางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดเนี่ย
3 63
63บ่มีไปใบให้เราเด้อ88บ่มีไปลูกไป
2
ฮะ
12
12 12ไม่มี
85ไปยัง 79
79ไม่มีลูกเกือบถูกแล้ว
85
มีฮะ
85
85 85ไม่มีลูก
87
887ไม่มีไม่มี
43
เฮ้ย ใครบอกวะ เอาตอบถูกตอบอีก
53
53มันมีไป
48
48มันมีไปตัวหลังจะใบให้ตัวหลังเป็นเลขเก้าอ่ะสองรางวัลที่เหลือตัวหลังเป็นเลขเก้าอ่ะ เร็ว1 2หมดเวลาไปต่อแถว
39
39บ่มีไป
35
บ่มีไป
40
ข้างหลังเป็นเลขเก้าลูกไปไม่มีใบให้แล้วนะนี่
49
49ไม่มีลูกไป
59เหรอ
59ไม่มีไป
44
บอกว่าข้างหลังเลขเก้าไปมาถือไปเอ้า
29
บ่มีไป
39
39บ่มีไปเอ้าเจ้าไม่ได้เอ้าไผสิได้เอ้า
19
19บ่มีเอ้ย19มี อ้าวอีกรางวัลสุดท้ายเอ้าเดี๋ยวตอบก่อนตอบต่อตอบถูกตอบต่อลูก
ตอบต่อ
เร็วเร็วเร็วหมดเวลา
30
30บ่มีไปก็บอกว่าเหลือเก้าเหลือเก้าเหลือเก้าอยู่ข้างหลัง
9
บ่มีไป
89
89ไม่มีลูกไป
99
99ไม่มีไป
29
9ฮะ29ซ้ำหรือเปล่านี่ไปจำด้วยใครพูดอะไรเนี่ย
19
19ไม่มีไปจำด้วย อ้าวเร็วเร็วเร็ว
20
บอกว่าข้างหลังเป็นเก้าไปไปไป
89
89บ่มีไป
59
บ่มีไป
79
เอ้ยบ่มีไปเกือบแล้ว
69
ถูกต้อง จบแล้วจบแล้ว ประสาทไปให้ว่าเก้าเก้า
เก่าออกเบิร์ดเก่าเก่าได้เก่าไป
อุ้ย